สวัสดีจ้าทุกคน จ้า มาเดินด้วยกันจ้ะทุกคน คนหลายหลาย เขาเปิดเมืองนะจ้ะ เปิดเมืองวันอาทิตย์ แล้วคนนี่ อย่าบอกบอต้องบอกเลยจ้ะ เยอะมาก และอากาศดีนำจ้ะทุกคน ตัวอะไรเอ่ย จ้า เขาก็สิมีการแต่งตัวเสื้อผ้าพื้นบ้านเนาะจ้ะ สมัยก่อน บางคนเพิ่นก็แต่งนะจ้ะ
อย่าพึ่ง เขาไปคอมเหรอ
จ้า กะเบิ่งบรรยากาศไปในกันเลยเด้อจ้าทุกคน
แล้วคืออาร์เซนแอดมา
นี่จ้ะ อื้อหือ ตัวอะไรเอ่ย เหมือนในละคร เหมือนในหนังเลยจ้ะ หาทางย่างแทบจะบ่มีจ้ะทุกคน อาจสิยากลำบากกับการถ่ายคลิปเนี่ยจ้ะ
Der Schotte.
มาดูมาดูมาตามฟังเสียง เสียงอหย่างนี้ นี่ไงทุกคน สกอตแลนด์ เจอคนสกอตแลนด์แล้วจ้า ครับ
เอาหาผัวบ่เจอ สาวไปใส่ล่ะ อ่ะจะเลี้ยง
มาเอาใจซอยสาวน้อยเด้อจ้า มันคืออะไรน้อ บ่เคยเห็นจ้ะทุกคน ตั้งใจเบิ่งก่อน
ตกใจเสียง
กะลืน เดือก ไปดักคุกคันชาติ
Ten.
Ahoi. Ahoi.
Ja, Ahoi ist die richtige Antwort auf Ahoi und nicht das typische Sonntagvormittag Niedersachsen. Also noch ein Versuch, ja? Ahoi!
Ahoi.
Ja, das ist schon viel, viel besser, ihr Landratten. Äh, wir sind Vitek und Lukas aus der tschechischen Feuer- und Zirkusgruppe Chudadlo und wir werden jetzt bald für euch unsere Piratenakrobatik spielen. Noch bevor wir damit anfangen, Kindlein, es wird gefährlich. Also weg mit euch hier von den Treppen.
จ้าทุกคน เรามาดูการแสดงเลยจ้า ตัดเสียงเพลงออกเด้อจ้าบ่ได้ใส่เสียงเพลงกะ ดูไปเลยจ้า จ้าทุกคน เมืองที่ละจ้าคน คนหลายหลายจ้าทุกคน เพราะว่าอากาศดีนะจ้าแดดออก คนเมืองหลายแฮงจ้า แต่น่าเสียดายที่บ่ได้ใส่เพลงนะจ๊ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ดู <laughs> ดูเอาจ้ะคือ จ้าบ่มีเสียงเพลงเฮาก็ดู แล้วก็สนุกได้เนาะพี่น้องเมือง เมืองเลยจ้า จ้าทุกคนเป็นจั่งใดจ้า ม่วนบ่จ้าทุกคน จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาชมคลิปนี้จ้า อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า ข้อยอยากให้มีแดดออกแบบนี้เด้ คือมีแฮงแท้น้อ แดดแดด จ้า อันนี้ก็สิเป็น ชิงช้าม้าหมุนเนาะจ้า สมัยโบราณเนาะจ้า นี่จ้าสังเกตเบิ่ง คนหลายหลายทุกคน อากาศดีนะจ้า แล้วเขาก็เปิดเมืองเนาะจ้า มาดูจ้า อันนี้คือ อ๋อ เป็นการละเล่นสมัยเก่าจ้า สังเกตการแต่งตัว ดูไปพร้อมกันเลยจ้าทุกคน
Kann das sein, dass ich hier besser Weiß ich auch nicht. Da bin ich mit meinem Land, dann werfe ich aufs Karte. Nicht? Wie versprochen. Beide Beine in der Luft. Alles auf einem Bein. Hi ho, hi ho. No matter where we go, we work all day and get no pay. Hi ho, hi ho, hi ho. La la, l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 a la. La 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 la. Letzter Teil. Fünfter Teil.
ตรงนี้ก็สิเป็น ไว้ทดสอบยิงปืนไม้นะจ๊ะ ปืนไม้ จ้า แล้วก็สิมีของขายนำเด้อจ้ะทุกคน ร้านนี้ขายอิหยัง ขายพวกหิน มีพระพุทธรูปด้วย เป็นหิน หินต่างๆจ้ะทุกคน
มีพาด้วยนะ
จ้า คนหลายหลาย
เอาเดือกไว้ใส่นี่ หาสามีบ่เจอเจอแล้ว <laughs> อ้าเสือแดงเสือแดง ผู้บ่าว ผู้บ่าวโอ้ผู้บ่าวอยู่นี่เอง คนเยอะมากจ้ะทุกคน
จ้า อันนี้มันคืออีหยังน้อ ข้อยก็บ่เคยเห็นจ้า อ๋อ ตก ตกเป็ดน้อยจ้า เมืองไทยมีตกกุ้งด้วยจ้า ที่เมืองนอกก็มี ตกเป็ดน้อยลอยน้ำจ้าทุกคน นี่จ้า <laughs> เก่งค่ะได้สองโตเลยจ้า น่ารักด้วย บ่เคยเห็นจ้ะทุกคน <laughs> เขาก็พาเด็กน้อยเนาะมาเล่นนะจ้ะ อากาศดี
กลับบ้านจ้ะทุกคน <laughs> หนาว หนาวหนาวจ้า ใจนิดนึง มาเดิน Hameln เปิดเมืองด้วยจ้า คนเยอะมาก แต่ก็จะกลับแล้วจ้ะ หนาวจนดังแดงเฮ้ยหนาว ลม จ้า บ๊ายบาย